ความพร้อมในการฝึกขับถ่ายปัสสาวะแตกต่างกันในเด็กแต่ละคนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมทางด้านร่างกาย จิตใจ รวมไปถึงสภาพแวดล้อมแล้วก็การเลี้ยงดู ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่ช่วงอายุประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งถึง สอง ปี ซึ่งเด็กบางคนอาจจะเร็วหรือว่าช้ากว่านี้นะคะ ซึ่งสัญญาณที่บอกว่าเด็กเนี่ยพร้อมในการฝึกขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยได้แก่ หนึ่ง เด็กสามารถเข้าใจแล้วก็ทำตามคำสั่งได้นะคะสอง เด็กรู้จักคำว่าฉี่เนี่ยหมายถึงปัสสาวะ หรือสามารถพูดแสดงท่าทางที่บอกว่าปวดปัสสาวะได้นะคะ เช่น ชี้ไปที่ชักโครกหรือว่ากระโถนเป็นต้น สาม เด็กสามารถเดินได้คล่องนะคะ แล้วก็นั่งได้มั่นคง เนื่องจากถ้าเด็กยังทรงตัวได้ไม่ดี เวลานั่งอาจจะโอนเอนได้ ดังนั้นเนี่ยระหว่างนั่งอยู่บนโถส้วมนะคะ อาจจะมีการพลัดตกลงมาได้ สี่ เด็กเนี่ยจะสามารถใส่หรือว่าถอดกางเกงได้นะคะห้า เด็กสามารถควบคุมกล้ามเนื้อในการกลั้นปัสสาวะได้ โดยเราสามารถสังเกตได้จากการที่เด็กปัสสาวะแต่ละครั้งเนี่ยห่างกันอย่างน้อยประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ ในช่วงกลางวัน สุดท้ายก็คือเด็กสามารถบอกเราได้นะคะ หรือว่าสื่อสารให้เรารับทราบได้ว่าผ้าอ้อมหรือว่าแพมเพิร์สเปียก และต้องการที่จะเปลี่ยน เพราะว่าเด็กรู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่สบายนะคะนอกจากนี้เนี่ยเราคงจะต้องสังเกตอารมณ์แล้วก็ปฏิกิริยาของเด็กร่วมด้วยนะคะ ถ้าเด็กมีอาการต่อต้านหรือว่าขัดขืน คุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับ ไม่ดุหรือว่าต่อว่านะคะ ให้เวลาเด็กในการปรับตัว เมื่อเด็กพร้อม เราก็จะฝึกการขับถ่ายปัสสาวะอีกครั้งค่ะ